สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเที่ยวบ้านคนดู EP 7 กันค่ะ ก็คือหายไปนานมากกับการเที่ยวบ้านคนดูนะคะ เพราะว่าไม่มีบ้านให้เที่ยวนะคะ ทุกคนก็ถ้าใครอยากจะทิ้ง ID บ้านหรือยังไงอยากจะทิ้ง ID สิ่งก่อสร้างก็ทิ้งไว้ใต้เม้นต์ใต้คลิปเราเลยนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะไปดูกันเลยนะคะ ทุกคนว่ามีบ้านของใครบ้าง ก็สิ่งก่อสร้างแรกเป็นบ้านเรือนไทยอยู่ที่สวนสนุก ก็ยืมไปทำละครสั้นได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โดยรวมๆถือว่าใหญ่มากๆเลยนะคะ ทุกคนเป็นบ้านเรือนไทยที่ใหญ่มากๆนะคะอันนี้ก็คือใต้ถุนที่กว้างมากๆนะคะ ทุกคน ก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ที่มีความแบบโบราณโบราณก็จะมีหม้อไหกะละมังตรงนี้นะ ห้องนี้ก็คือน่าจะเป็นอะไรนะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบโถส้วมแบบนั่งยิงยองนะคะ ทุกคน แบบบ้านเราเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำตักน้ำอาบอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันเลยนะคะ ทุกคน โอเค ก็ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน โอ้โห สวยมากๆเลยนะเนี่ย มีความที่แบบตรงนี้จะเป็นที่นั่งอะไรแบบนี้นะ ก็เจ้านายก็จะนั่งตรงนี้ประมาณนี้หรือเปล่า แล้วคนใช้ก็จะนั่งตรงนี้ หรือเปล่า อันนี้ละครดูละครมากไปหรือเปล่า <laughs> นี่ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ทุกคน น่าจะมีทั้งหมด2ห้องนะ ประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปเป็นร้านชานมไข่มุกสร้างเองไม่สวยอย่าว่ากันนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นสวยหรือไม่สวยเราก็ไปดูหมดนะคะ ทุกคน โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย ก็โดยรวมๆถือว่าน่ารักดีนะคะ ทุกคน ดูสิ มีมัสคอตชานมไข่มุกด้วยนะ แล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งรับประทานนะคะ ทุกคน อันนี้ก็มาดูมาเล่นกันได้นะคะ นี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะ ยืนสั่งอะไรแบบนี้นะ ด้านในก็จะเป็นแคชเชียร์ให้นั่งต้อนรับลูกค้าอะไรประมาณนี้นะ ทุกคน น่ารักมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติให้ยืมไปทำละครสั้นได้ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เหมือนเคยเห็นพี่ตังควาเอาไปประกอบละครสั้นนะทุกคนสิ่งก่อสร้างเนี้ย อันนี้ก็คือสวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนก็คือธรรมชาติของจริงนะทุกคนดูดิ คือเข้ามาก็จะมีดอกไม้เต็มเลยนะคะ น่ารักนะทุกคนว่าไหม มีความแบบ แปลงผักอะไรพวกนี้นะคะ ทุกคน อันนี้พี่แตงกวาเคยเอาไปประกอบละครสั้นด้วยใช่ไหมถ้าเราจำไม่ผิด ก็คือสร้างเก่งนะคะทุกคน ดูสิมีซุ้มอะไรด้วยนะ ก็มาเล่นกันได้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะส่ง ID มาก็ส่งมาใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้วนะ